ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ອາກາດເຢັນໆໜາວໆເປັນໃຈ ເໝາະກັບການກິນໝູກະທະ ກິນຊີ້ນດາດນັ້นเองเนาะ เราก็เลยถือโอกาสมานั่งชิลๆกินอยู่ຮ່ອມທາດຫຼວງ ซึ่งเป็นຊີ້ນດາດຕົ້ມໝູนั่นเอง บุฟเฟ่ต์คนละ สี่สิบเก้าพัน กีบ ซึ่งจะมีประมาณนี้เนาะ มาฮอดปึ๊บกระดาดไปเลยจ้า ถ้าหยังหิว ซี้นเอาผักลงไป บรรยากาศร้านก็คือดีโอเค นั่งชิลแคมทางเนาะ ตอนนี้ใดตอนนี้อากาศหนาวๆเย็นๆก็โอเค แต่ถ้ามาอากาศร้อนบ่รู้ว่าสิเป็นแนวใด แต่ถ้ามาตอนค่ำนี่ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้พวกเรามาตอนบ่ายเนาะ ตอนเที่ยงแหละ ประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองโมง หิวข้าวก็มากินบุฟเฟ่ต์อยู่นี่กัน ส่วนบุฟเฟ่ต์หลักๆที่จะได้เนาะก็มี อ่า สามชั้น เนื้อหมู แล้วก็กุ้ง ปลาดอลลี่ แล้วก็ยอเนาะ มีประมาณนี้ คิดว่ามีอั่นนม เพราะว่าปกติอั่นไปจอบไปส่องเฟซเพิ่นเห็นว่ามีนมเนาะ คิดว่ามีนมมาพร้อม แต่บ่แม่น เพิ่นว่าต้องได้สั่งต่างหาก สำหรับสายบุฟเฟ่ต์บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน ก็คือว่าสั่งบ่อั้นเลย แล้วก็บ่จำกัดชั่วโมง สั่งมาได้ตลอดตลอด เตาก็สิแม่นเตาแก๊สเนาะ ร้อนไวได้ใจจู๊ดจ๊าดจู๊ดจ๊าด ใส่ปึ๊บร้อนปั๊บ กินเกือบบ่ทันแน่ทุกคน ส่วนแจ่วเพิ่นก็คือกัน คือไฮไลท์ของงานเลย บอกเลยว่าละมุน อ่า นัว เค็ม หวาน กำลังดีเข้ากันสุดละ มาฮอดตอนนี้ก็กำลังสิอิ่มแล้ว ทุกคนว่าจั่งใดว่าเรากินคุ้มบ่ คือสั่งมาอีก ตื่มแต่จานหนึ่งน้อยน้อยก็เกือบบ่หมดจ้ำ